นายกสมาคมนักข่าวบันเทิงขอโทษเจนี่ปมฉายาม่ายใจเริง รับรู้เท่าไม่ถึงการไม่มีเจตนาดูหมิ่น นายกสมาคมนักข่าวบันเทิงขอโทษเจนี่ปมตั้งฉายาม่ายใจเริง รับรู้เท่าไม่ถึงการไม่มีเจตนาดูหมิ่น ภายหลังจากที่นักแสดงสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านทางโซเชียลมีเดียของตนเอง โดยเป็นการตัดพ้อถึงฉายาม่ายใจเริง จากสมาคมนักข่าวบันเทิงที่ทำให้รู้สึกถึงการไม่ให้เกียรติผู้หญิง และไม่ต่างจากเป็นการบูลลี่ปัญหาครอบครัว รวมถึงยังได้เรียกร้องจริยธรรมในวงการสื่อนั้น ล่าสุดในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ได้มีการติดต่อไปยังนายปราโมทสารรัตน์นายกสมาคมนักข่าวบันเทิงถึงกรณีดังกล่าว งานนี้ก็ได้รับชี้แจงว่าทราบถึงประเด็นแล้วและเห็นโพสต์ของเจนี่แล้วอยากขอโทษขออภัยคุณเจนี่กับคำพูดที่ทำให้ขุ่นเคือง ส่วนการตั้งฉายาดาราเป็นการหยิกแกมหยอกของสมาคมบันเทิงทุกปี ต่อไปปีหน้าจะพิจารณาให้ถี่ถ้วนกว่านี้ และหลังจากนี้สมาคมจะลบฉายาของคุณเจนี่ออกจากเว็บไซต์ของสมาคม สำหรับกรณีที่นักข่าวบันเทิงหลายคนออกมายืนยันว่าไม่มีส่วนร่วมในการตั้งฉายาดารา รวมถึงไม่รู้จักนายกสมาคมนักข่าวบันเทิงนั้น ปราโมทก็ได้เล่าประวัติของตัวเองว่าเคยทำงานสายบันเทิงจริงๆอยู่กองถ่ายละครของสถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่แห่งหนึ่ง เพิ่งจะเข้ามารับ ตำแหน่งนายกสมาคมปีนี้ปีแรกเนื่องจากท่านก่อนเสียชีวิตไปตนเลยมีน้องๆผลักดันขึ้นมารับตำแหน่ง ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ถี่ถ้วน ต้องขอโทษคุณเจนี่อีกครั้ง ถ้าต้องการให้ทำหนังสือขอโทษสมาคมก็จะทำ ย้ำว่าไม่ได้เจตนาจะดูหมิ่น ดูแคลนดาราศิลปินแต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของคณะกรรมการและตัวเอง โดยส่วนตัวแล้วอยากจะไปขอโทษคุณเจนี่ด้วยตัวเอง เมื่อสอบถามว่าสมาคมนักข่าวบันเทิงมีกี่คน และที่นักข่าวบันเทิงบอกว่าไม่รู้เรื่องนั้น นายกสมาคมนักข่าวบันเทิงได้เล่าว่าสมาคมจะให้สำนักข่าวแต่ละสำนักส่งรายชื่อเข้ามาว่าปีนี้มีดาราคนไหนที่มองว่ามีผลงานโดดเด่นควรแก่การตั้งฉายา ก็จะให้แต่ละสำนักส่งเข้ามาสำนักละสิบคนสิบฉายาซึ่งคณะกรรมการที่มีกันอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ท่านและสื่อต่างๆจะมาร่วมในที่ประชุมเพื่อพิจารณาตัดสิน ส่วนที่นักข่าวบันเทิงบอกว่าไม่รู้เรื่อง มีการยืนยันว่าเชิญแล้วแต่จะมาไม่มาก็แล้วแต่เขา แล้วเชิญทุกปีมาไม่มาแล้วแต่แล้วพอเราตั้งเสร็จเราก็จะส่งหนังสือให้เขาเอาไปลงสื่อ ส่วนจะมีสื่อไหนบ้างที่ไปร่วมประชุม นายปราโมทบอกไม่แน่ใจขอไปดูข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อีกครั้งทางสมาคมไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นดูแคลนศิลปินดารา อาจจะความรู้เท่าไม่ถึงการของคณะกรรมการที่ไม่เข้าใจ การตั้งฉายาของสมาคมนักข่าวบันเทิง ฉายาของเจนี่ คำว่าม่ายใจเริงมาจากชื่อใจริ่งจากละครเรื่องเพลิงบุญซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับน้องเจนี่โด่งดังประสบความสำเร็จ จนเป็นที่รู้จักจำนวนมากแล้วมารวมกับคำว่าม่ายจนเป็นชื่อฉายานี้ นายปราโมทกล่าว